สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP Gold ไม่พลาดทุกโอกาสทอง มองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อดอลลาร์แข็งค่านะคะ ยังคงกดการฟื้นตัวของราคาทองคำอยู่นะคะ แล้วก็ โกลด์แมนแซค ค่ะ คาดการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ห้า ครั้งในปีนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูราคาทองคำในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ โดยที่ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่มีการเปิดตลาดในช่วงเช้านะคะ ราคาทองคำเนี่ยก็ยืนอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ก็ใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ แต่ก็ยังคงมีแรงขายลงมานะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ราคาทองคำในช่วงระหว่างวันเนี่ยก็มีการไซด์เวย์ดาวน์ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนมาทำจุดต่ำสุดค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แปดสิบ เหรียญเป็นจุดต่ำสุดระหว่างวันนะคะ แล้วก็ช่วงค่ำเนี่ย จะมี มีการเปิดเผยนะคะ ตัวเลขของสหรัฐอเมริกา ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งปรากฏว่า ดัชนีความเชื่อมั่นนะคะ ผลสำรวจความเชื่อมั่นของมหาลัยมิชิแกนเนี่ย ปรากฏว่าตัวเลขนะคะ เดิมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหก แล้วก็มีการประกาศออกมาเนี่ยลดลงนะคะ อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสอง นะคะ ก็เริ่มทำให้ราคาทองคำเนี่ยเริ่มที่จะมีการ ขยับตัวขึ้นนะคะ พยายามขยับตัวขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ เก้าสิบ เนี่ยยังผ่านไปไม่ได้ ก็โดนแรงเทขายลงมานะคะ ก็ลงมาก็ยังไม่หลุดที่เดิมนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะ วิ่งอยู่ วิ่ง วิ่งขึ้นลงในช่วง สิบ เหรียญตรงนี้นะคะ แต่ปรากฏว่า ก็ขึ้นยังไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยช่วง ถัดมาเนี่ยก็มีการเปิดเผยเงินเฟ้อก็คือดัชนี การใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่าตัว พี ซี อี นะคะ ที่ออกมาเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งสูงขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม หลังจากที่ในเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีการขยับตัวขึ้นมานะคะ ได้เล็กน้อยนะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยทองคำอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเก้า เหรียญ ก็คงต้องลุ้นนะคะว่าวันนี้เนี่ยราคาทองคำนะคะจะสามารถขึ้นไปเทสใกล้บริเวณแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ได้หรือไม่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นเพราะว่าการที่เปิดเผยเงินเฟ้อตัว พี ซี อี ออกมา สี่ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมเนี่ยก็ยิ่งเป็นการนะคะเพิ่มนะคะคาดการณ์ให้กับนักลงทุนนะคะว่าเฟดเนี่ยจะยิ่งเป็นการปรับเพิ่มดอกเบี้ยนะคะแรงและเร็วกว่าที่คาดไว้นั่นเองนะคะโดยที่ทางด้านของนักลงทุนนะคะก็มีการคาดการณ์กันว่าเฟดเนี่ยเริ่มจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะถึง ห้า ครั้งในปีนี้เพื่อที่จะเป็นการสกัดเงินเฟ้อหลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณพาเวลเนี่ยได้มีการออกแถลงนะคะแล้วก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะมีการ ปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อนั่นเองนะคะแล้วก็ ทางด้านของ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางด้านของ โกลด์แมนแซค เนี่ยก็ได้มีการออกมานะคะปรับคาดการณ์นะคะโดยที่มีการเปิดเผยค่ะว่า เฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับดอกเบี้ยนะคะในปีนี้ถึง ห้า ครั้งด้วยกันโดยที่น่าจะมีการปรับนะคะ ศูนย์จุดสองห้า นะคะในเดือน มีนาคมนะคะแล้วก็เดือนพฤษภาคมแล้วก็ในช่วงของ เดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นการประกาศปรับลดงบดุลนะคะแล้วก็ไปขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนะคะกันยายนแล้วก็ธันวาคมรวมแล้วเนี่ยเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยห้าครั้งในปีนี้นะคะซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับทางด้านของ ซี เอ็ม อี Group นะคะที่จากเครื่องมือ Fed Watch นะคะนักลงทุนเนี่ยมีการให้น้ำหนักถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ มีโอกาสที่เฟดจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า เป็นจำนวน ห้า ครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแล้วก็ณขณะนี้เนี่ยการคาดการณ์ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า นะคะเปอร์เซ็นต์ในเดือนมีนาในเดือนมีนาคมเนี่ยปรับขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ นั่นแสดงให้เห็นว่านักลงทุนในตลาดคาดการณ์แล้วว่ายังไงซะเดือนมีนาคมเนี่ยเฟดยังไงก็ต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่นะคะหลังจากนี้เราคงต้องรอดูว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะมีการปรับเพิ่มขึ้นหรือไม่จาก สี่ ครั้งขึ้นไป ห้า ครั้งหรืออาจจะทุกๆการประชุมที่มีเลยก็ได้อันนี้ก็คงต้องรอลุ้นในส่วนของสัญญาณของเฟดที่จะมีการส่งสัญญาณออกมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะอันนี้ก็คือ ข่าวนะคะส่งผลข่าวนี้เนี่ยส่งผลให้ตัวดอลลาร์เองเนี่ยมีการแข็งค่านะคะอย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่ในช่วงกลางสัปดาห์ที่มีการเปิดเผยนะคะในส่วนของการประชุมแล้วก็คุณพาเวลส่งสัญญาณชัดเจนว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ส่งผลนะคะให้ดอลลาร์มีการแข็งค่านะคะโดยที่ในช่วงวันศุกร์เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มีการขยับตัวมากนักของดอลลาร์นะคะแต่ดอลลาร์เนี่ยสามารถที่จะยืนนะคะ เก้าสิบเจ็ด นะคะจุดศูนย์ห้า ได้นะคะก็วันนี้เนี่ยก็คงต้องรอลุ้นว่าดอลลาร์จะมีการพักตัวลงมาเพื่อที่จะ ทำให้ทองคำนะคะ หนุนทองคำขึ้นได้เพื่อที่จะแตะแนวต้านให้ให้สามารถที่จะขยับตัวขึ้นของทองคำได้หรือไม่นะคะก็คงต้องลุ้นค่ะแล้วก็ในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของวันนี้ของสหรัฐอเมริกานะคะมีการประกาศในช่วงเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะคะเป็นดัชนีจัดซื้อในในเขตชิคาโกนะคะตัวเลขเดิมค่ะอยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะคะคาดการณ์มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ หกสิบสองจุดหนึ่ง นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะ แล้วก็ในช่วงสี่ทุ่มครึ่งนะคะ เป็นดัชนีภาคการผลิตของรัฐฟิลาเดลเฟียนี้ยังไม่มีตัวเลขคาดการณ์ก็คงต้องรอดูหน้างานนะคะ ว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะไปพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะ ในส่วนของทางด้านเทคนิคค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์คะ ในช่วงของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าแรงขายนะคะ จะเริ่มที่จะเริ่มแผ่วๆลงมาบ้างแล้วนะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยในช่วงที่มีการประกาศประกาศตัวเลขในคืนวันศุกร์นะคะ ก็พยายามที่จะขึ้นเทสนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แต่ก็ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวต้องลุ้นวันนี้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะจ่ออยู่นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เก้าสิบ เหรียญอยู่บริเวณนี้นะคะ ในส่วนของทางด้านเทคนิคค่ะ อาจารย์มีมุมมองยังไง แล้วก็มีกรอบแนวรับแนวต้านยังไงบ้างค่ะวันนี้
ครับนะฮะทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ยังมีแรงกดดันอยู่นะฮะมีปัจจัยตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเงินเฟ้อเนี่ยก็ กดดันให้ราคาทองคำนั้น ร่วงลงมาถึงแนวรับสุดท้ายของวันศุกร์นะฮะ นะแต่ว่าก็มีมีมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่า อย่างที่เราเคยบอกไว้นะครับนะ กราฟเนี่ยมันมันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า oversold นะครับ คือแรงขายมากเกินไปนะฮะดังนั้นเนี่ย จึงมีแรงซื้อนะครับเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นๆเข้ามานะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นๆนะครับ นะปัจจุบันอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบเก้า เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นแนวรับแรกของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นะก็ ยังคงมองว่ามันน่าจะมีการ rebound ขึ้นไปนะครับนะในทางปัจจัยทางเทคนิคเนี่ย เราเชื่อว่ามันน่าจะดีดตัวได้สูงกว่านี้นะครับนะดังนั้นเนี่ยใครที่เข้าซื้อไว้เนี่ย แนะนำ ให้เรา ถือสถานะต่อไปนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูภาพกราฟกันนะครับ ในภาพกราฟทางเทคนิคกันนะครับนะเดี๋ยวเราผมจะแชร์กราฟให้ให้ดูนะครับ ในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคกันฮะเราเรามองว่า ลำดับแรกนะครับเราขยับไปดูในในส่วนของ dollar index ก่อนนะครับ dollar index เนี่ยนะฮะยังอยู่ในโซนที่เรียกว่ายังยังแข็งค่าอยู่นะครับ นะแต่ว่ามันก็ดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างมากแล้วนะฮะสัญญาณของ dollar index ก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่า overbought นะครับนะ แรงซื้อมากเกินไปนะครับนะสัญญาณของ dollar index เนี่ย มีแรงซื้อมากเกินไปนะครับนะประกอบกับ สัญญาณเกิดเป็น bearish divergence นะครับ bearish divergence นะฮะ ก็ มีมุมมองว่าทอง dollar index นั้นกำลังจะเกิดการพักตัว นะการย่อพักตัวลงเนี่ยนะฮะก็เริ่มมีสัญญาณแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ นะปัจจุบันนี้ก็เริ่มขยับตัวลดลงมานะฮะ เริ่มเริ่มที่จะ ขยับตัวลดลงมานะครับ หากยังไม่มีปัจจัยอะไรมาหนุนนะฮะ ยังไม่มีปัจจัยพื้นฐานมาหนุนเนี่ยก็จะทำให้ สกุลเงินดอลลาร์นั้นเกิดการย่อพักตัวลงมาในระยะเวลาสั้นๆได้ครับ ดังนั้นในการย่อตัวของดอลลาร์ index เนี่ยถ้าเกิดการย่อตัวระยะสั้นๆก็จะทำให้ ทองคำดีดตัวขึ้นในระยะสั้นๆได้เช่นกัน นะครับมาดูในส่วนของทองคำกันนะฮะ ทองคำนะครับนะ อย่างที่เราเคยบอกไว้นะฮะมีสัญญาณที่เกิด สภาวะแรงขายมากเกินไปนะครับนะก็เชื่อว่า น่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาบ้างนะครับ แรงซื้อกลับนะสัญญาณของแท่งเทียนเนี่ยระยะสั้นเนี่ยนะครับ รายสี่ชั่วโมงนะฮะมีสัญญาณที่เป็น reverse นะฮะก็คือลักษณะที่ มีการดีดตัวขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยสถานะฝั่งซื้อนะครับใครเข้าซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะฮะวันศุกร์วันพฤหัส แนะนำถือรอนะครับเพื่อให้ราคาทองคำนั้นเกิดการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ นะแต่ มีข้อแม้ว่าการดีดตัวขึ้นนั้นจะยังทำได้ไม่มากนะครับเพราะว่า สัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้น zero line นะครับนั่นหมายความว่าการดีดตัวขึ้นนั้นอาจจะเป็นการดีดตัวขึ้นเพื่อผ่อนคลายสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ นะครับนะ นะถ้าถ้ายังไม่ผ่านแนวต้านนะฮะเรายังคงสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงได้นะครับ สัญญาณของ เส้นค่าเฉลี่ยนะฮะระยะสั้นระยะกลางเนี่ย ยังคงบีบตัวเข้าหากันแล้วก็เริ่มตัดตัวกันลงมานะครับ ทองคำยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับคือหลุดเส้นแนวโน้มขาขึ้นลงมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยจะกลายเป็นแนวต้านนะครับแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับอันนี้ มองเป็นแนวต้านอยู่นะครับนะการดีดตัวขึ้นยังอยู่ในวงจำกัดนะฮะ ไม่ผ่านแนวต้านสลับหน้าเก็งกำไรในทิศทางขาลงได้นะครับ นะ ใครเข้าซื้อก่อนหน้านี้ถือรอนะฮะรอเพื่อรอการ rebound และไปปิดทำกำไรใกล้ๆแนวต้านนะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับแนวต้าน สองหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ ไปจนถึง สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบ บาท แนวรับ สองหมื่นแปดพัน เจ็ดสิบ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ มาดูในช่วงท้ายรายการกันนะครับสำหรับนักลงทุนทางบ้านนะฮะ ที่มีคำถามนะฮะก็สามารถที่จะสอบถามได้เข้ามาได้ทางในรายการนี้นะครับนะเราก็จะ ช่วยตอบคำถามนะฮะไขข้อข้องใจสำหรับนักลงทุนนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปพูดคุยกันกับนักลงทุนทางบ้านนะคะไม่ว่าจะรับชมผ่าน YouTube หรือว่า Facebook นะคะสามารถที่จะส่งคำถามนะคะเข้ามาได้นะคะซื้ออยู่ติดอยู่ที่เท่าไหร่ถัวที่ตรงไหนดีนะคะสามารถส่งเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะเราก็จะตอบคำถามให้แล้วก็ช่วยกันแก้พอร์ตเก็บกำไรเข้ากระเป๋าต่อไปนะคะก็สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่นะคะสวัสดีคุณสุภาพรคุณบิ๊กนะคะแล้วก็ คุณแก้วใสด้วย คุณอวยพรนะคะ คุณฉลองด้วยค่ะ คุณมะลิด้วยนะคะ เอ่อ เราไปดูคำถามแรกนะคะ จากทางด้านของคุณสุภาพรค่ะ บอกว่าวันนี้แนวโน้มจะเป็นขาขึ้นหรือลงคะอาจารย์ เงินบาทแข็งหรืออ่อนคะวันนี้
ครับเอ่อยังยังคง เอ่อ rebound นะครับเป็น rebound ใน เอ่อระยะสั้นๆนะครับแนวโน้มระยะกลางระยะสั้นเนี่ย เป็นลงอยู่เป็นขาลงนะฮะลงหรือหรือเกิดการพักตัวนะฮะเราเรามองเป็นพักตัวไปก่อนแล้วกัน นะก็ยังยังดูฐาน ใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะฮะยังเป็นแนวรับนะครับ นะถ้าจะเข้าซื้อถัวเฉลี่ยก็รอรอแนวรับ นะแต่แต่เชื่อว่าวันศุกร์นี้น่าจะมีคนซื้อ ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะนะครับวันนี้ก็น่าจะรอการ rebound ขึ้นไปนะครับหาจังหวะปิดสถานะทำอะไรให้ได้นะครับ นะ ยังไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้ง่ายๆนะครับยังไม่น่าจะผ่านแนวนี้นะแนว หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญเริ่มทยอยปิดกำไรออกมาก่อนนะครับใครจะเก็งกำไรในทิศทางการลงก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคุณแก้วใสนะคะ บอกว่าจะ rebound นะคะ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญไหมครับ วันนี้เงินบาทอ่อนค่าไหมครับอาจารย์ คุณแก้วใสน่าจะซื้อมาแล้วนะคะอาจารย์
ครับก็ <laughs> วันนี้ก็รอซื้อเอ่อรอรอลุ้นกันนะครับนะ ก็เชื่อว่าน่าจะน่าจะสูงกว่าวันวันวันศุกร์นะครับการ rebound ขึ้นนะฮะ เอ่อมีกำไรก็ก็ออกก่อนก็ได้นะครับนะหาจังหวะ โดดออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ เอ่อรอการย่อตัวครั้งถัดไปก็ก็ไปเข้าซื้อใหม่ก็ได้นะหรือจะสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางการลงนะครับถ้าราคาขยับเข้าใกล้แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญเนี่ย สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นคุณมะลินะคะ บอกว่าสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ติดบาย หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญนะคะ ถือรอได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ถือรอแล้วกันนะครับนะการขาดทุนก็จะ น้อยหน่อยนะครับนะจากที่ก่อนหน้านี้จะเราจะขาดทุนเยอะนะ ถ้าดีดตัวขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ออเดอร์เนี้ย ขาดทุนได้น้อยหรืออาจจะเสมอตัวได้เพราะว่าวันนี้เงินบาทนะฮะ อยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ สามสิบสามจุดสาม ปลายๆแล้วนะครับก็อ่อนค่า ไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเงินบาทนะก็น่าจะหนุนให้ราคาทองคำ ในประเทศเนี่ยนะฮะมันมีการขยับตัวสูงขึ้นได้นะครับ ถือรอนะครับออเดอร์นี้
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำถามจากคุณจรัญนะคะ บอกว่าเดือนนี้มีโอกาสจะถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญไหมครับ
เดือนนี้
เอ่อ
เดือนนี้คง
เดือนนี้ค่ะอาจารย์ <chuckles>
คงจะคงจะยากนะครับเพราะว่า เอ่ออย่างอย่างที่เราเคยบอกไว้นะฮะ ก่อนตรุษจีนหลายสัปดาห์แล้วนะฮะอาจจะเป็นช่วงช่วงเดือน มกราเราเคยเตือนว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยมันอาจจะมีการขยับตัวขึ้นแต่ ก่อนหรือหลังตรุษจีนเนี่ยประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยทองจะร่วงนะครับและในที่สุดแล้วมันร่วงร่วงมาแล้วนะฮะ นั่นหมายความว่าคือตลาดล่วงหน้าเนี่ยเขาเขาเก็งกำไรกันมาก่อนแล้วนะครับ แล้วพอถึงวันใกล้จริงๆเนี่ย มัน มันเกิดการขายทำกำไรคือพอราคามันขึ้นไปแล้วเขาก็ขายขายทำกำไรมาออกมาก่อน ช่วงที่มันขึ้นไปเนี่ยนะแล้วช่วงที่เขาขายทำกำไรเนี่ย มันเป็นช่วงที่ชิงไหวชิงพริบมาช่วงนั้นนะฮะ ใครออกได้ก่อนก็ได้เปรียบนะครับก็กำไรไปนะฮะ ก็ คิดว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญเนี่ยอาจจะยังไม่มา ช่วง หลังตรุษจีนนี้นะครับแต่ หลังจากนั้นไปสัก สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้สูงนะครับแต่ว่าจะไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญได้หรือไม่นั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็เราก็คงจะต้องติดตามกันเป็นระยะระยะกันอีกทีหนึ่ง นะและเราก็จะหาเป้าหมายให้ นะฮะกรอบการเล่น เป็นระยะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคุณพัชราพรนะคะ บอกว่าปีนี้นะคะ มีโอกาสที่จะลงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถ้วนไหมครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ คงจะต้องติดตามไปจนถึงช่วงเดือนมีนานะครับ คือช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะมีการประชุม การประชุมเฟดนะครับที่จะพิจารณาในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับซึ่งซึ่งช่วงนั้นเนี่ยนะเรา เราต้องดูว่า ผลตอบรับ นะฮะหรือ ตลาดเนี่ยจะตอบรับข่าว การปรับอัตราดอกเบี้ย มากน้อยเพียงใดนะครับนะ แต่เท่าที่ดูมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับรับข่าวมาค่อนข้างเยอะแล้ว ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะต่ำแล้วนะครับนะคิดว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะคือ จะหลุดหรือไม่หลุดเนี่ยนะครับ ผมให้น้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะก็คือ เป็นไปได้เท่ากันนะครับคืออาจจะไม่หลุดก็ได้หรืออาจจะหลุดไปแต่ว่าถ้าหลุดเนี่ยก็จะมีแรงไล่ซื้อกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน นะครับ
ส step แรกถ้า ถ้ามองหลุดนะคะ อาจารย์ step แรกที่เราโฟกัสเนี่ยอาจจะต้องโฟกัสที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อ แถวแถวหกสิบสองถึงห้าสิบห้า แถวนั้นนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยราคาลงมาทำ
ประมาณนั้น
low อยู่ตรงนั้นไม่ได้หลุดลงไปนะคะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ารอบนี้เนี่ยราคาสามารถหลุดตรงนั้นลงไป
ครับ
ลงไปได้เนี่ยแหละค่ะ เราจะโฟกัสเป็น
ครับ
เป็นลง แล้วก็ อ่าแถบถัดรับถัดไปเนี่ยอาจจะเข้าใกล้ในส่วนตรงที่คุณพัชราพรถามมาได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลุ้นลงจริงๆเนี่ยต้องหลุด หลุด หลุดโฟกัส หนึ่งพันเจ็ดร้อย แถว ห้าสิบห้า ให้ได้ก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ
แต่คิดว่า นะฮะแต่ผมผมมองว่า
ค่ะ
ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญเนี่ยก็ก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับ นะเป็นเป็นเส้น support เดิมที่ที่มัน วิ่งพาดผ่านกันอยู่ นะเป็นแนวรับที่ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงถ้าหลุดก็จะมีแรงไล่ซื้อกลับขึ้นมานะครับที่ที่ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน นะฮะก็ไปรอซื้อแล้วกันนะฮะแต่ถ้าถ้ามันเกิด ย่อตัวลงมานะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูคำถามค่ะ จากทางด้านของคุณนิรินลดานะคะ บอกว่า buy หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ควรตั้ง ที พี และ เอส แอล เท่าไหร่คะ ตรงนี้เลยค่ะอาจารย์จะ buy ตรงนี้
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะ
สปอตตอนนี้เลยค่ะอาจารย์
เอ่อ
หนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ตอนนี้นะฮะ ถ้า เดี๋ยวนะผมขอ อ่าไปไปดูกราฟด้วยกันนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดห้าใช่ไหมครับอ่า คิดว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยก็จะชนเอ่อบริเวณ เส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันเนี่ยนะครับตรงบริเวณเนี้ยก็หนึ่งแปดศูนย์สาม นะปิดก่อนก็ได้นะครับปิดก่อนก็ได้นะ แต่ถ้าถ้ายืนหนึ่งแปดศูนย์สามได้นะครับ นะก็คือพูดง่ายว่า เราดูให้แท่งเทียน รายวันเนี่ยมันมันจบแท่งของวันนี้นะฮะ ที่หนึ่งแปดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นต่อด้วยนะแล้วขึ้นอาจจะขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญได้อีกครั้งนึง <coughs> ก็ ลอง หาจังหวะดูแล้วกันนะครับคือถ้าถ้าเข้าซื้อถ้าเล่นเล่นเก็งกำไรระยะสั้นก็มีกำไรก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับนะหรือถ้าจะปรับมาเล่นเก็งกำไร ระยะยาวนะก็ก็สามารถทำได้แต่แต่แต่คือช่วงนี้นะฮะคือช่วงนี้มันมีเรื่องเรื่องดอกเบี้ยนะครับนะก็ อย่าไปอย่าเพิ่งไปเสี่ยงเล่นเล่นสั้นไปก่อนก็ได้นะฮะ ให้ผ่านพ้นในเรื่องของการพิจารณาเรื่องดอกเบี้ย เดือนมีนาไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยถือกันยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะแต่ช่วงนี้เล่นสั้นๆไปก่อนเพราะว่า มันจะมีในเรื่องของ ตัวดอกเบี้ยนะครับนะเรื่องเงินเฟ้อ นะเรื่องบอนด์ยิลด์อะไรพวกนี้ที่ที่มัน จะมากดดันอยู่นะครับอาจจะทำให้ ดีดตัวขึ้นได้ได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะฮะ จะมีข่าวที่เป็นปัจจัยหนุนก็คือในเรื่องข่าวรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ ทางชาติยุโรปเนี่ยนะครับ นะทางนาโต้เนี่ยนะที่ยังเป็นข่าวหนุน นะก็ คงคงจะต้องดูกันต่อไปนะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับนะเก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนได้ครับนะ
ค่ะ ก็ ต่อไปจากคุณกวางนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ เล่นเก็งกำไรรายวันค่ะ วันนี้เข้าราคาไหนดีคะ ตรง spot ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์สรุปนะคะ
คือ
ในส่วนของรับต้าน spot แล้วก็ราคาไทยได้เลยค่ะ
ครับ ใกล้ๆ พันเจ็ดร้อยแปดสิบ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ก็คิดว่าน่าจะเริ่มทยอยเข้าได้นะครับนะ สัญญาณ oversold ก็ยังยังคงน่าจะทำงานอยู่ นะก็น่าจะมีแรงไล่ซื้อกลับขึ้นมาได้นะครับนะก็น่าจะน่าจะทำกำไรได้นะครับ พันเจ็ดร้อยแปดสิบ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็น่าจะวันนี้เราน่าจะตอบคำถามครบถ้วนแล้วนะคะ อาจารย์วันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ วันนี้น่าจะเริ่มแค่ต้นสัปดาห์ แล้วก็วันนี้ทางด้านของจีนมีการปิดตลาดด้วยนะคะ เนื่องจากวันปีใหม่จีนนะคะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันในช่วงระหว่างวันนะคะ ว่าราคาจะขยับไปทางไหนในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ค่ะที่มาให้แนวโน้มแล้วก็คำแนะนำในการลงทุนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะทวนนะคะในส่วนของการเก็งกำไรในวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ยังมองว่าการย่อซื้อยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มที่จะส่งสัญญาณในการกลับตัวในระยะสั้นแล้วนะคะ ในในระหว่างวันหรือว่าภายในวันสองวันนี้อาจจะมีจังหวะที่ราคามีการ rebound ตัวในระยะสั้นๆขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ ขึ้นไป test นะคะ ใกล้ๆบริเวณแนวต้านนะคะ โดยแนวต้านเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญยังมองจุดนี้อยู่นะคะ นักลงทุนท่านใดที่ซื้อมาแล้ว ถ้าเกิดว่ามีจังหวะในการ rebound ตัวขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าจุด หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญตรงนี้ยังไม่ผ่านเนี่ย ก็สามารถที่จะขายนะคะ เพื่อที่จะ รอเข้าจังหวะในรอบใหม่นะคะ ส่วนท่านใดที่รอซื้อนะคะ ยังใจแข็งยังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็คงต้องรอจังหวะนะคะ ที่มีการย่อตัวแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ ถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ด เหรียญนะคะ ตรงนี้เป็นโซนบริเวณแนวรับแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อเพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรนะคะ ใกล้โซนบริเวณแนวต้านได้เช่นกันค่ะ แล้วก็นักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ